มันมึงแยงเด้อ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มากินตำป่าครับวันนี้ เด็กๆ FC มาเยี่ยมมายามมาจากบ้านโคกกลางเห็นบ่
ครับ
ครับ
โคกทางถ้าทางไหนเนาะโคกกลางล่ะ
ปูศิลาครับ
ทางไปหลวงปู่ศิลาครับก็แสดงว่าไก่เมืองกสินไปเล็กน้อยแม่นบ่น้อง
อืม
ครับ
ครับ
แสดงว่าไก่เตือบกัน
วันนี้แห้งไก่คักเด้อครับ
บอก
มาแค่น้ำเปล่าเลย
โอ้ เตี๋ยบางคนมาตะเคียนน้ำเปล่าวะดิโอ้เอาเอากินข้าวกิน เนี่ยกินได้แกะตำปลาน้องเขาเลี้ยงตำปลาครับมันเหลืองน้ำ นะเอา เดี๋ยวใส่เลยนะครับนี่ตำปลานี่
ไป
อืม นี่ครับ ตำปลา อ่ะ
เอาผักใส่ในนี้เลยบ่ครับ
แกแค่หมูเธอ
ไปแต่งรถ
อืม
ผักใส่ไหน
กากหมูเข้าไป
กินไป
เปล่า
เทลง กากหมู เสียบป่ะ ตำปลาบ้านได้
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอยู่
อืม แล้วก็พากันกินแบบนี้
บักจองบอกว่าให้ไปหับแม่น
บ้าวะ
มันไก่ๆดิ
พวกเราซื้อบ้าน
หาที่บาทครับ
อืม
บักป้าเพชรต้องเติม
ที่บอกกินเผ็ดได้บ่ นี่เดี๋ยวกินมาเดี๋ยว ข้าวเลี้ยว
ซื้อข้าวเหนียวมาแล้วนะ
แล้วข้างในมันก็มีแต่ขี้ดิน
อะไร
หัว
ลาก็ว่าซื้อคิดว่าไปซื้อข้าวเหนียวอะไรเนี่ย
บ่มีเงินบ่
แต่กูเอง เงินไปอยู่ในกระเป๋ากู
มันไม่เงินกูวะ
ห้าสิบบาทวะ
เหรียญไหม เหรียญเงินกู
ไปซื้อข้าวเหนียวนะ
นอนไปเนาะ
ไม่ไปเชื่อเอง
ฮะ
เอามาเดี๋ยวมาปะ
ไป
เออซื้อเท่าไหร่
แล้วคือเห็นแอร์มา
กูได้ทอนสามสิบเว้ย ไม่เอา เกือบห้าสิบ ในกระเป๋ากูเกือบห้าสิบ เงินไปวะ
อืมบอกตะวันบ่
เงินกู
เดี๋ยวผมควรมาทางนี้เลยนะ
มันบอกหอด
อันนี้ร้านเก่าบ่ที่ บอก บอก ร้านเก่า เอาเนี่ยกูฝากกระเป๋าว่างไว้นี่เบิดเลย ลูกเอกกูจะหนีรอบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่นในกระเป๋า มันจะเหลือจักบาทวะ โอเคเดี๋ยวนะ
แต่บอก
แบบนี้
เอาไปกินมาตัวไทยมาเลยเนาะ
ครับ
หลายคน
เฮีย เฮีย
อ๋อข้าวเดียว กินหมดแล้ว <laughs> เบิ่งครับ อืม แซ่บเลยนี่จนสิหมด <laughs> อิ่มพากันอิ่มบ่ล่ะ
เอ็มครับ
ยิ้มอยู่ครับ
แม่นบ่ อืม
เฮ็ดบ่
ร้านนี้หมู่บ้านไอ้บ่ถูกไปซื้ออยู่อั่นขาเรียวขางขางเรียนบ่
ครับ
เนี่ยร้านนั่นแหละ
มองลาดมองเฮียนไงฝาก
อืมอืม คือกินขายหนาบ้านน้ำน่ะ
ครับ
มีร้านนี้ร้านเดียวเนาะ
โล
นึกบ้านได้
เนี่ย
แพนกล้องมา เอาคลิปน้ำลง
ส่งผมนะ
ยัง
ไอ้ไม่รอได้
เก่งโพด แล้วก็
เรื่องเพื่อนบอก
อืม
ไปไปไอ้ไปคู่บอกคู่ตะบ้านล่ะ
ไปไปซื้อเขา
ไปก็ไอ้นั่นบ่
นั่น
แม่งคุณก่อเต็มมองชาพูด นู่นนั่นดู เนี่ยมา
เขินเท
เจ้าเรียนใช้ก่อน
ฮะ
เจ้าเรียนใช้
เล่นน้ำ ไปบ่ล่ะ
บ้านไปหลินเทนำ
เล่นใส่ที่ที่ ที่ เล่นน้ำไป
เบิ่งก่อน
แถวคลองไง
เอาบ่อืม
เห็นคลองแล้วก็โดดลงเลย
อืม
พวกไอ้พวกไอ้ก็แก่ไงเลย
บอกว่ามึงไปน้ำบ่มึงก็บ่บอกบอกว่าบ่ไป
นี่ละพ่อมาหอดอยากไป
นะ
ยืมมัน มารับเนี้ย
ถามเราอ่ะ
อืม หมูบอก
ไม่ครับ
รับได้
แซ่บตะละ คือบ่ได้มาบ่ได้มาอำเขาที่ละ
โอ้เผ็ด
ผมว่าเนี้ย
อืมโอ้แซ่บครับอืม